บังเอิญ คนเลี้ยงโคผ่านมาเห็นกบตัวเบ้อเร่อเลย กบกำลังเพลินอยู่ในการฟังเทศน์อยู่ ฟังธรรมอยู่ คนเลี้ยงโคเนี่ยใส่ตับเดียวเลยตาย ตายเลยย่างกบโดนตีกบ เนาะ พอกบตายปุ๊บจิตกำลังเป็นกุศลอยู่ แวบเดียว จากกบกลายเป็นเทวดาเลย เห็นไหม แวบเดียวเนี่ยชั่วขณะจิตเดียว กลายเป็นเทวดาเลย งงเลยกบตัวเนี้ย มีแสงเนี่ย จนวันหนึ่งตัดสินใจ ไปกราบถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอก เธอเป็นเทวดา เอ้า ยังไม่ได้ทำบุญอะไรเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เธอไม่ได้ทำอะไรแต่เจตนาเธอเห็นไหม เธอเป็นกบ แต่เธอ น้อมจิตมาฟังธรรม ในขณะจิตตัวนั้น ก็เอาไม้ตีเป๊ะเดียวคนเลี้ยงโคกบนั้นตาย พอกบตายปุ๊บจิตของกบตัวนั้นกลายเป็นเทวดาทันที ด้วยกุศลธรรม นี่ในความเคารพในธรรมสนใจ เห็นไหม เมื่อสมัยหนึ่ง มีภิกษุคนหนึ่งได้ผ้าจีวรใหม่มา สมัยก่อนจีวรหายาก แต่ภิกษุองค์นั้นป่วยหมดบทกรรมหมดชีวิต ชีวิตดับลงแต่จิตนะไปห่วงจีวร นะ ห่วงจีวรก็กลายเป็นไร ไปเกาะอยู่จีวรนี่ แค่ขณะจิตเรือรัวปากคอกอะ แล้วถ้าเราเลี้ยงควายล่ะ ถ้าเราเลี้ยงวัวล่ะ ฮะ ถ้าเราห่วงหมาห่วงหลานล่ะ ห่วงลูกล่ะห่วงไรนาล่ะ ขณะกำลังจะงาบงาบอยู่เนี่ย ฮะ แวบขึ้นเนี่ยฮะ เนี่ยมันจึงได้พาดมาเป็นหมาอีแดงหมาอีดำอยู่เนี่ย หมาอีเฉาอยู่เนี่ย เพราะงั้น ใน31ภพนี้ ล้วนเกิดจากมนุษย์ทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์นรกหรือเทวดาหรือใครก็ตาม ล้วนเกิดจากภพมนุษย์นี่แหละ เพราะนั้นความเกิดเกินมนุษย์เนี่ยนะ การเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยถึงยากยิ่ง เป็นทรัพย์อันเลิศ ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ครบ32ฮะ ครบ32ทำไมท่านยอมแลก ยอมแลกอะไรรู้ไหมยอมแลกกับทรัพย์สมบัติทางโลกด้วยการมาฝึกปฏิบัติธรรมและละทิ้งเงิน หมื่นเงินแสน ทิ้งครอบครัวเพราะอะไรรู้ไหม เพราะท่านเห็นความจริง เห็นโทษเห็นภัยของการเกิดของวัฏสงสาร หลวงตาเคยพูด คนโง่ คนโง่ คนพลาญปัญญาสาม ย่อมทำลายตัวเองเพื่อความสุขสบายในชาตินี้ เนี่ยนะ